แกงส้มกบใส่อะไรแม่ อีเข้มอยู่ไหนอะ
ใส่ลูกละมุด แกงมันใส่ถั่ว อ๋อ
ใส่ลูกมุดเหรอ
ใส่ลูกมุด
โอ้แกงส้มกบใส่ลูกมุด อืมแต่ไม่กินกบ <laughs> เอา
กินตับเลย
เอาไข่ปลานี่ถ้วยหนึ่ง
ใส่ปลาถ้วยหนึ่งเออ
อืม
นี่แกงปลาไหล
วู้มีแกงปลาไหลด้วยเลย แกงปลาไหลนั่นแกงอะไรแกงคั่วเหรอ
แกงคั่วกะทิ
แกงคั่วกะทิปลาไหลโอ้โอ้เลิศ เอาไข่นะ
คนขับรถอ่ะ
<laughs> คนขับรถป๋าไงขับมา
อ๋อ
อ่าอีบัสอยู่กันตั้งคุยเข้า
รักอยู่ต่างๆ
เออ
รักก็ไม่มีเมียสักทีนะ
เออไม่มีใครเอา
หายแต่ เหลือแล้วเนี่ย
หวายหาเองมันยังเลือกเลยแม่ เราหาให้มันไม่ตายเออ มันเลือกเลย แกงส้ม ปลาดุกใบราอันนี้อะไรป๋า
ไอ้ไอ้กากหมู
อ๋อ ผัดพริกขิงเหรอ อันนั้นเยี่ยวม้าทำอะไร
กะเพรา
เยี่ยวม้ากะเพราเหรอ นี่ มาร้านป้าจิ๋มต้องโลกผักแบบ ผัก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 เอากินเลยจ้ะ ของมัก <laughs> แต่ตูดคนสวย <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เอิญอย่างเอิญพักกระโดน เจ้าของ
ปล่อยซิ
เต้นี่แกง อันนี้อะไรเนี่ย
มัสมั่นจ้า
อ๋อมัสมั่น
หลัดข้าวไหม มีหลัดก้าไหมคะ หลัดข้าวใส่ตู้
อันนี้เราจองนะเรามีลูกตอมา จองไว้แล้วนะ แต่หลังบ้านยังมีอีกใช่ไหม อ๋อไม่ไม่ไม่จองก็ได้เดี๋ยวค่อยเอา อุ้ยยำมะม่วงนี่ก็น่ากินเนาะ แกงส้มแกงส้มแกงส้ม อันนี้ต้มยอดขามหรืออะไรอ่ะ
ต้มยอดมะขามกับ
อ๋อ
โอเค
อืม หมูหวาน
ใส่ถุงเหรอ
ดุกใบรา
ย่ายเดี๋ยวนี่
อันนั้นปลาเล็กปลาน้อยทำอะไร
ข้าวคั่ว
คั่วคั่ว คั่วปลาเล็กปลาน้อยเหรอแม่
เอาเรียกไปน้อยกว่าพริก
อ๋อคั่วพริกโอ้มันต้องจกที่บ้านแม่กินตรงนี้ กินตรงนี้ไม่ถนัดมันต้องใช้มือบี้ไง
ไม่ต้องบี้เคี้ยวไปเลย
เคี้ยวยังไงล่ะฟันหลุดทั้งสองข้าง ยังรอทำอยู่ เอาดุกใบลากับน้ำพริกให้เราด้วยนะ ใส่ถุง ป้าจีแม่ <laughs> แม่ <laughs> ถ่ายถ่ายตอนเผลออะแม่ แม่ยังไม่แม่ด้วยเลย เออ
ต้มจืดกับผัดปลาดุกกินย่าง
พ่อ แกงไตปลา ข้าวหมากกะมี โอ้มีก๋วยจั๊บด้วยแม่
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย ปลาดุกพอไหมนะถ้วยหนึ่ง
อ๋อ
นะ
กินอย่างอื่นอีก
แกงส้มมันนี่เปลี่ยนเป็นแกงส้มนี้มั่ง อันนี้ไม่ชอบเอาใบลามันนะ เปลี่ยนที่นะ นี่ดกใบลานี่ หอดเจี๊ยหอดเจี๊ย แกงคั่วใบราแกงคั่วปลาเล็กปลาน้อย ปลาซิ่วหันละ อันนี้ใบอะไรนะ
ไหน
ผักกับน้ำพริก